สำหรับการจัดงาน Amazing Thai Fruit Paradise 2023 ปีนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการจัดงานรวมผลไม้ไทยนะครับ เป็นปีที่ 3 นะครับ สุขสยาม ณ ไอคอนสยามเนี่ยได้ร่วมกับสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมกันจัดงานเพื่อจะนำผลไม้ไทย 4 ภาคนะครับ ซึ่งออกตามฤดูกาลนะครับ ถูกต้องตรงฤดูกาลตรงเวลานะครับ จาก 4 ภาคทั่วประเทศไทยนะครับ จากเกษตรกร ผู้ผลิตผลไม้ที่ดีที่สุดนะครับ พื้นที่ปลูกผลไม้ที่ถูกต้องตามสายพันธุ์ผลไม้ต่างๆนะครับเอาเข้ามาด้วยวัตถุประสงค์ในการจัดงานเนี่ยเพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยได้นำผลิตผลของตัวเองเนี่ยได้มาจัดจำหน่ายให้กับคนไทยได้ชิมแล้วก็มีโอกาสในการขายไปสู่ชาวต่างชาตินะครับ เพื่อจะขายให้กับผลไม้เนี่ยสามารถจะส่งออกไปสู่ต่างประเทศได้นะครับ สำหรับผลไม้ที่เข้ามาในงานปีนี้เนี่ยนะครับ ถือว่า เนื่องจากประเทศไทยเป็นเขตร้อนนะครับ ผลไม้ที่มีปลูกกันในภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนมากที่สุดในโลกทุกสายพันธุ์นะครับ ปีนี้เนี่ย King of Fruits ทุเรียนสายพันธุ์ดีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์โบราณ และสายพันธุ์ที่ประเทศไทยส่งออกไปที่เมืองจีนมากๆนะครับ อย่างเช่น หมอนทองซึ่งเราเป็นที่รู้จักกันนะครับ พวงมณีนะครับ กบชายน้ำทองจงนะครับ เม็ดในยายปราง ทุเรียนต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมีอายุสายพันธุ์อยู่ที่เมืองไทยกว่า100 ปีนะครับปีนี้เนี่ยเกษตรกรได้นำทุเรียนเบญจพรรณสายพันธุ์ต่างๆ ที่ปลูกตามภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศนี่นะครับ มาจัดจำหน่ายในเมืองสุขสยามให้คนไทยได้มีโอกาสชิมผลไม้ ซึ่งหาทานได้ยากนะครับตามท้องถิ่นต่างๆ ก็เอามารวมกันในสุขสยามนะไอคอนสยามชั้น G แห่งนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีมังคุดจาก คิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ เมลอนจากสุราษฎร์ธานี มะม่วงน้ำดอกไม้จากพิษณุโลกนะครับ มะม่วงมหาชนกนะครับจากจังหวัดลำพูนนะครับ มะม่วง แดงจักรพรรดินะครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับลำไยอีดอนะครับ เงาะจากจันทบุรี มังคุดจากจันทบุรีนะครับ แล้วก็ยังมีมะปรางมี สละสุมาลีนะครับ ผลไม้ต่างๆเนี่ยจะสลับสับเปลี่ยนกันมาจัดจำหน่ายในเมืองสุขสยามตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม อยากเชิญชวนคนไทยนะครับได้มีโอกาสเข้ามาลิ้มรสได้มีโอกาสได้ชิมผลไม้ที่มีคุณภาพดีที่สุด จากแหล่งผลิตที่ดีที่สุด 4 ภาคนะครับและตรงฤดูผลไม้ที่ดีที่สุดนี่คือฤดูประมาณเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนทุกปีนะครับโอกาสที่จะได้ทานผลไม้ที่ดีและมีรสหวานหอมแบบนี้เนี่ยสุขสยามได้รวบรวมมาให้ท่านได้รับชมนะครับแล้วก็ได้ชิมผลไม้ตรงตามฤดูกาลนะครับถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ